สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาตัดหญ้าแพงโกลาส่งลูกค้าพี่น้อง เพราะว่าถึงกำหนดตัดได้พี่น้องยาวบ่ยาวก็ได้ตัดได้บัดนี้ ก็ฝากถึง ผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายด้วยพี่น้องเด้อผู้ที่จองหญ้านำพ่อวิมลไว้พี่น้อง จองหญ้าไว้เดี๋ยวนี้ก็เริ่มตัดแล้วพี่น้อง เริ่มตัดแล้ว ถ้าผู้ใดได้จองหญ้าไว้ก็ให้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ หันนานมาบาดนี้เบิดเด้อบาดนี้พี่น้องเบิดบาดนี้บ่ได้ง่ายเด้ กาหญ้าช่วงนี้ก็บ่ยาวคือแต่ช่วงหน้าฝนดอกพี่น้องแต่ว่าก็พอเฮ็ดพันธุ์ได้อยู่ หญ้านี่ก็แก่แล้วอายุได้แล้วพี่น้องเพียงแต่ว่ามันสั่นมันสั่นแต่ว่าก็ไปปลูกก็เกิดอยู่ แต่ว่ามันเจ้าของสวนมันเสียเปรียบคือตัดตัด ตัดได้หน่อยพี่น้องปริมาณมันหน่อย คือต้องตัดได้หลายมันจังได้หลายถ้ามันหญ้ายาวตัดนิดเดียวมันก็ได้หลายพี่น้องก็เสียเปรียบแค่ลูกกันแค่เจ้าของสวน ผู้ที่มาเอาไปปลูกบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อก็คือปลูกได้เพราะว่า มันแก่แล้วพี่น้องมันแก่แล้วอายุมันถึงแล้วมันสองสามเดือนแล้วนี่ผมลั่งมาจนฮอดสามเดือนแล้วนี่ กะผู้ใดได้จองหญ้าไว้ กะมาเอาได้พี่น้องมาเอาได้บาทนี่ คันเฮาบ่มาเอาช่วงนี้บ่มี เบิดได้บาทนี่ อีกช่วงหน้านี่ก็สิโหอีกสามสี่เดือนผู้ได้บาทมันว่าหน้าแล้งหญ้ามันบ่ค่อยขึ้นพี่น้อง มันบ่คือหน้าฝน ก็ช่วงนี้หญ้าก็ยาวแล้วล่ะพี่น้องซ้ำนี่ละ ตัดได้แล้วละพี่น้องนี่ถือว่ายาวเติบอยู่ มันกับว่ายาวปานนาอัน ปานนาฝนละแต่ว่ามันหันพอได้อยู่ แต่ว่า ญาติมันเบิดก่อนพี่น้องก็เลยแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อรู้ได้ข่าวมาเบิ่งคลิปหันได้จองยาน้ำพอวิมลไว้กะ มาเด้พี่น้องมาเอาเด้ เพราะว่าถ้าเปิดบ่เกินสามมือเด้นี่ บ่เกินสองสามมือเบิดเด้พี่น้อง กะหันสิมาก็โทรเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาถามสอบถามมังกรโทรมาถามมังกร ลังเทียมันเบิดมันสิมาเสียเที่ยวพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หก พอวิมลเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรพี่น้อง ก็แจ้งข่าวถึง ผู้ที่จองหญ้าไว้ ก็ได้อยู่ก็สิบ่ได้คักคือหน้าฝนพี่น้องหน้าฝนมันหญ้างาม แต่ว่าหน้า หน้าแล้งหน้าหนาวนี่มันหญ้ามันบ่ค่อยยาวก็สิบ่ได้คักปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็พอเฮ็ดพันธุ์ได้อยู่ ก็มาพี่น้องมามื้อนี้ก็สิมา มื้อนี้ผมสิไปส่ง เต็มรถนี่พี่น้อง ไร่หนึ่ง ก็ประมาณพันเงินพี่น้องผมสิไปส่งเพิ่นเต็มรถนี่ละ แล้วบัดนี้ก็เพิ่นก็สิเข้ามาเอาอีกสอง สองคัน แต่ว่าก็ที่แจ้งไว้นั่นคือสองเที่ยวเที่ยวละพัน ก็ ยังมีหลายๆอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็อันผู้ใดสนใจก็สอบถามมาเร็วๆอย่าซ่าเด้หันซ่าเบิดเด้อพี่น้อง ซ่านี่เบิดเด้ ต้องมาด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหญ้าก็ ซ้ำเห็นนี่แหละพี่น้อง ซ้ำเห็นนี่แหละหญ้าหน้าแล้งบ่คือหญ้าหน้าฝนเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง สิไปส่งเพิ่นเที่ยวนี่ไปส่งอันบ้านคุ้มฟูมพี่น้อง หญ้าสี่ร้อยโล สี่ร้อยโลนี่พี่น้องขนาดนี้ละ สี่ร้อยโลนี่ก็ประมาณพันสองพี่น้องพันสอง แต่ว่าหญ้าบ่ได้สั่งเลยพี่น้องเป็นหญ้ากาเอาพี่น้องเพราะว่าไปสั่งมาเที่ยวแรกแล้ว แต่ขายที่แรกๆเลยพี่น้องก็คือยัดแล้วก็ไปสั่งเบิ่ง สี่ร้อยซ้ำใด ห้าร้อยซ้ำใด ก็เป็นการตวงพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่บ่มีตาสั่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาก็ขายในราคาถูกราคาสามบาทพี่น้อง บ่ได้ขายแพงก็บ่ได้เอาเปี้ยๆพี่น้องเรียกมีแต่แถมนั่นล่ะ เพราะว่าบ่คือเขาเจ้าขายเป็นอาชีพเขาเจ้าขายเป็นอาชีพเขาเจ้าขายอัน โลละห้าบาทเขาเจ้ามีแต่สั่งมาตรฐานมาสั่งอันนี้ก็คือเป็นมวยกาเด้อพี่น้องเด้อ กาเอา การาคาถูกก็กาก็ทึกแจกทึกแถมเลยพี่น้องนี่ ประมาณเห็นเลยพี่น้องนี่ พันสองสี่ร้อยโล สี่ร้อยโลนี่ก็ไร่หนึ่งพี่น้องไร่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบโลก็ไร่หนึ่งก็ได้อันนี้เพิ่นว่าให้เอามาสี่ร้อยโลเพิ่นว่าจะไปให้งัวกินน้ำให้งัวซีมน้ำก็เลยจะเอาไปส่งเพิ่นพร้อมพี่น้อง นี่แหละพี่น้องหญ้า หญ้า พันสองหญ้าสี่ร้อยโลพี่น้องประมาณนี้แหละ ก็แล้วแต่ผู้สิปลูกก็คือปลูกได้ไร่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไร่หนึ่ง นี่แหละไร่พ่อไร่หนึ่งเลยนี่ สีหนาเติบเพิ่นอะไรนี่ไร่หนึ่งนี่ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดยังบ่มีหญ้าปลูกก็จังโทรติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าก็ยังมีพอได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเข้ามาอีกอยู่ พี่น้องแฟนคลับมาเอาหญ้าพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ตัดไปส่งเพิ่นแล้ว รถหนึ่ง ตอนผมไปส่งนั่นหญ้าเพิ่นมันมาเอาอีกรถหนึ่งพี่น้องผม มาบ่ทันก็เลยบ่ได้ถ่าย ตอนนี้เพิ่นมาเอาอีก รถหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับ มาแต่ไสเนาะอาจารย์
มาจากบ้านต้นเพิง
บ้านต้นเพิงเนาะเฮาเลี้ยงหยังเนาะ
เลี้ยงงัวครับ
เลี้ยงงัวงัวขุนมีบ่
มีงัวขุนสองตัว
โอ้บัดนี้ก็
แล้วก็แม่พันธุ์อีกสี่ตัว
งัวขุนเบิด
งัวขุนเอ่อมันก็สายเลือดชาโลเล่นั่นแหละครับ
ชะโลเลแต่ว่าบามันมีบ่
บามันมีตัวหนึ่ง
โอ้บามันแดงแต่ว่าเขาเน้นสายเนื้อเนาะ
ขายเอ่อเรื่องขายเนื้อครับผม
โอ้ เน้นเน้นสายเนื้อ
ครับ เมื่อนี้ก็เมื่อนี้ก็จะเอาไปปลูกบ้านต้นเพิงพื้นที่ไร่หนึ่ง
เรียก ไหลหนึ่งเนาะ
ครับผม
น้ำมันมีเนื้อน้ำมีบ่
น้ำสูบใส่แล้วสูบน้ำใส่ไว้ทานแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้เตรียมเตรียมเตรียมที่ไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อืม
ก็เลยพอดีเห็นพี่วิมลเพิ่นลงคลิปไว้
ครับครับ
บ้านท่าลาดเด้อกิโลละสามบาทแบ่งปันพี่น้องเข้าไปปลูกไป
อ่า
เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์มาสั่นก็เลยมาครับไก่เนี่ยจังน้อยอยู่แต่ว่าก็
ครับครับ <laughs>
คุ้มค่า
คุ้มค่าอยู่เนาะ
ครับผมงาม
แต่ว่าช่วงนี้หญ้าก็บ่ค่อยอยากหญ้าปานใดมันหน้าแล้งหน้าหนาว
ครับผม
ถ้ามันหน้าฝนน่ะหญ้าหญ้ากว่านี้เด้
เออ
หญ้ากว่านี้ อันนี้มัน
แต่ว่าก็เอาไปทำพันธุ์เง่าบ่เง่าหรือสั่นก็ได้คือกันเนาะว่าแต่มันมีขอมีป่อง
ได้อยู่ ได้ได้คือกันอยู่ เกิดเกิดเกิดท่านเกิดเกิดแน่นอน
ครับผม อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันก็สิสั่นจักหน่อยบ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็เขาเจ้ามาเอามื้อเช้านี่ก็เที่ยวนึง
ครับผม
ผมก็ไปส่งอันเที่ยวนึงมื้อเช้านี่
ครับ
ก็มาเรื่อยๆช่วงนี้บ่โดนแน่นี่
ครับนี้
บ่โดนก็เบิดนี่
ครับผม
บ่ฮอดอาทิตย์ดอก
อ่าเพราะว่าลงคลิปเปิดเปิด
เออ เออเปิดแล้วพี่น้องแฟนครับผู้ใดอันต้องการอ่าแบ่งปัน
เปิดจำหน่ายแล้ว เปิดแบ่งปันเนาะ
ก็บ่แม่นเชิงขายดอกแบ่งแบ่งปัน
ครับผมแบ่งปันกันไป
อันขายมันต้องโลละห้าบาทนะอันนี้ก็แบ่งปันไปเฮ็ดพันธุ์
อ่า แบ่งปันพี่น้องเฮาอาชีพเดียวกันคนอาชีพเดียวกันเนาะ
เออเฮ็ดพันธุ์ เออส่งเสริมกันแต่ว่ามันก็สิยาช่วงนี้ก็สิอยากขี้ลายจักหน่อย
อืม
บ่ยาวแต่ว่าหันสามารถเฮ็ดท่อนพันธุ์ได้
ครับผม
ก็พี่น้องผู้ใดยังบ่มีหญ้าก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาได้หันซาเบิดได้นี่
<laughs>
อันบ่ถารอบไม่รอบไม่ต้องต้องใช้เวลาโดนเด้
ครับผม
แต่ละรอบนี่
พอมันถึงอย่างว่าช่วงมันหนาวพอมันลั่งพร้อมนี่แล้ว
เออมันหนาว มันหนาวมันหลังว่าสิได้เฮ็ดระบบน้ำใหม่อยู่
ครับ ครับ
ก็สิได้ปลูกเพิ่มอีก
ครับ
สี่ห้าไร่นี่ล่ะแต่ว่าปีนี้ก็ซ้ำนี่ซะก่อน <laughs> ก็ต้องการพวกอันเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ต้องการหลายอยู่หญ้าโทรมาคู่มือ แต่ว่าหันบ่มีหญ้าสิให้เขาเจ้า อยู่ไสก็มีแต่หม่องสั่นๆแหม
ครับผม
มันคืออยู่ข้างบาวแดงก็ซ้ำกันนี่ละ
ครับ
บาวแดง อันนี้ก็บ่ได้ให้งัวเจ้าของจักเที่ย
แต่ว่า เออกายมาบางหันกายมาบางหันอยู่ในข้อนั่นก็กินเฟื่อง
<laughs> แบ่งปัน เออ เปลี่ยนเฟื่อง
ครับ
<laughs> หญ้าหลายๆงัวบ่ได้กินเด้
เออ
ที่แรกก็ว่า
ไว้ถ้าปันพี่ปันน้อง
ที่แรกก็ว่าสิปลูกไว้ถ้าเลี้ยงงัวเจ้าของนั่นล่ะแต่ว่าผู้นั้นผู้นี้มาบัดโอ้ยจักจังไดก็เอ้าให้เพิ่นซะก่อนมันพ่อเพิ่นละจังให้มันกินซัว
ครับ
<laughs> แบ่งไปเฮามันมักงัวควายนำกัน
ครับ
ก็มีอยู่อื่นก็มีดอกแต่เขาเจ้าบ่ลงเฟซลงไลน์มันบ่เห็นน่ะนะบ่เห็นพิกัดอันนี้บัดเห็นเห็นเขาเจ้าก็เลยมา
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็ยังว่าอีกบ่โดนก็เบิดแล้วนี่
ครับโอเค
ครับผม พี่น้องแฟนครับเพิ่นมาเอาหญ้าพี่น้อง เพิ่นเอาไปปลูกไร่หนึ่งพี่น้อง ถ้าเป็นรถสี่ประตูนี่ มันก็สิพูนซ้ำนี่แหละพี่น้องมีคอกมาหันสี่ประตู ให้ใส่คอกมาเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นรถแคบมันก็ บ่ต้องเอาคอกมาก็ได้อันเอาคอกมามันก็ได้หลายพี่น้องได้หลายเต็มคอกนั่นล่ะ ไร่หนึ่งก็สี่ร้อยโลพี่น้องสี่ร้อยโลสี่ร้อยสามร้อยห้าสิบโลสี่ถึงสี่ร้อยโลพี่น้องต่อไร่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแฟนครับผู้ใดยังบ่ได้หญ้ายังบ่มีหญ้าก็ ติดต่อมาพี่น้องติดต่อมาซะมันมีหญ้าเดี๋ยวนี้มีอยู่กับบ่หลายเด้พี่น้อง เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดมือแรกพี่น้องเนี่ย เบิดไปเครื่องนึงเลยพี่น้องมือเดียว นี่ เปิดมือแรกเลยนี่ เบิดไปแล้วหลายแล้ว อันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดจองหญ้าไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาด่วนๆในโทรมาติดต่อมาเด้ ผมว่าบ่เกินอีก เจ็ดมื้อนี่พี่น้องเบิดเลยนี่หญ้านี่ หญ้าสองไร่นึงพี่น้อง ผู้ใดต้องการจะได้หญ้าก็โทรมาพี่น้องผมขึ้นเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเด้อ มาด่วนๆรถมื้อเช้านี่ก็มาอยู่ผมให้บ่ได้บ่ได้ถ่ายผมไปส่งค่าส่งหญ้าอยู่ นี่ขั้นที่สามมาได้มาเอามือนี่ เขาจะเอาไปหาขั้นทั้งเบิดพี่น้องเปิดไปเอาไปหาเที่ยวก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไปซ้ำนี้ก็ได้ครับเด้อคลิปหน้าจังพอกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ